นุ้ยก็ขี้กลัวไปได้ พี่ว่าแบบนี้มันก็น่าตื่นเต้นเดียว ถ้าเกิดเราสองคนมีอะไรกันต่อหน้าไอ้บอดเนี่ย มันจะน่าตื่นเต้นมากกว่านี้อีกนะ
นุ้ย นุ้ยกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
พี่ปี พี่รู้ได้ยังไงอะว่าฉันกลับมาแล้ว ฉันว่าถ้าเราจะทำอะไรกันเนี่ย เราไปทำที่อื่นดีกว่าไหม
พี่ว่าทำที่นี่อ่ะดีแล้ว ไอ้บอดผัวเธออ่ะ มันก็อยู่ข้างบนนู่น มันไม่ได้ยินเสียงของเราสองคนหรอก
พี่ค่อยๆนั่งนะ
ขอบใจมากๆเลยนะนุ้ย ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรของพี่ ที่ต้องมาตาบอดแบบเนี้ย ไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่ ถึงแม้ว่าพี่จะมองไม่เห็นน่ะ แต่พี่ก็ยังมีฉันนะ ฉันจะคอยเป็นดวงตาให้พี่เองนะ
ขอบใจมากๆเลยจ้ะ ที่คอยดูแลพี่ ไม่ทิ้งพี่ไปไหนนะ
ก็เราแต่งงานกันแล้วนี่พี่ ฉันไม่ทิ้งพี่ไปไหนหรอก เมื่อก่อนตอนที่พี่ยังดีๆอยู่ พี่ก็ดูแลฉันอย่างดี ตอนเนี้ยพี่ลำบากมองไม่เห็น ฉันไม่ทิ้งพี่ไปไหนหรอก ฉันจะดูแลพี่เองนะ
แล้วนุ้ย
เออพี่ แล้วเรื่องค่าชดเชยที่บริษัทพี่จะให้อ่ะ เขาว่ายังไงบ้างหรอ
เรื่องนั้นพี่ก็ไม่รู้เลยอ่ะ แต่พี่ก็ถามหัวหน้าพี่เหมือนกันนะ ตอนที่เข้ามาเยี่ยมพี่ที่โรงพยาบาล หัวหน้าพี่ก็ตอบว่า ไม่รู้เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับผู้บริหารน่ะ
โถพี่ แบบนี้ก็แย่เลยอะสิ ถามอะไรไป เขาก็ตอบว่าไม่รู้ ไม่รู้ เป็นหัวหน้าคนได้ยังไงเนี่ย แบบนี้มันก็เท่ากับว่าพี่อะเสียดวงตาไปฟรีๆเลยนะสิ
เอาน่ะนุ้ย ไม่เป็นไรหรอก แค่พี่รอดกลับมาได้เนี่ย ก็ดีแค่ไหนแล้ว
จ้ะ พี่ นี่แหละ บ้านฉันเองอะ
บ้านหลังนี้พี่ก็ขับรถผ่านบ่อยอยู่นะ แล้วไอ้ผัวตาบอดของเธอล่ะ มันอยู่ไหน
มันก็อยู่ข้างในบ้านเนี่ยแหละพี่ นี่ พี่อะเห็นบ้านฉันแล้ว พี่รีบกลับบ้านเถอะนะ นะ
จะรีบไล่พี่ไปไหนล่ะจ๊ะ ให้พี่เข้าไปในบ้าน กินน้ำกินกาแฟชื่นใจก่อนสิ นะ
จะทำอย่างนั้นได้ไงล่ะพี่ เดี๋ยวพี่ปีเขาก็เห็นหรอก
ไอ้ปีมันตาบอด มันมองไม่เห็นพี่หรอกจ้า เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า
จะเอาอย่างนั้นเหรอพี่ ถ้างั้นอ่ะ พี่ก็อย่าเสียงดังนะ
ได้สิจ้า อ่ะ เราเข้าไปในบ้านกันเถอะ
นุ้ย นุ้ยกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
พี่ปี พี่รู้ได้ยังไงอะว่าฉันกลับมาแล้ว
พี่ก็ได้ยินเสียงนั่งโซฟาของนุ้ยไง แล้วนุ้ยไปตลาดมา ได้อะไรกลับมาบ้างจ๊ะ
ไม่ได้อะไรหรอกพี่ คือว่าฉันไปช้า ตลาดวายหมดแล้ว แล้วนี่พี่หิวไหม เดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้กิน
พี่ยังไม่หิวเลยจ้ะ เอ่อ นุ้ยช่วยเปิดเพลงให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้สิ พี่อยากฟังเพลงอะไรล่ะ
เพลงอะไรก็ได้
นี่นะพี่ พี่ เดี๋ยวพี่ฟังเพลงไปก่อนนะ ฉันจะไปเตรียมกับข้าวให้ ถ้าพี่อยากได้อะไรอ่ะ พี่ก็ตะโกนเรียกฉันนะ
ขอบใจจ้ะ
จ้ะ พี่ ฉันว่าพี่รีบกลับบ้านไปเถอะไป
จะรีบไปไหนล่ะนุ้ย เธอก็เห็นไอ้ผัวตาบอดของเธอเนี่ย มันยังใส่หูฟังอยู่เลย มันไม่ได้ยินเสียงของเราสองคนหรอก ให้พี่พักสักแป๊บนะ
พี่ก็เป็นซะแบบเนี้ย ฉันไม่น่าพาพี่มาที่นี่เลยอ่ะ
นุ้ยก็ขี้กลัวไปได้ พี่ว่าแบบนี้มันก็น่าตื่นเต้นเดียว ถ้าเกิดเราสองคนมีอะไรกันต่อหน้าไอ้บอดเนี่ย มันจะน่าตื่นเต้นมากกว่านี้อีกนะ
มันจะดีเหรอพี่ มันจะดีเหรอพี่ ไม่ดีกว่า
เงียบๆเดี๋ยวไอ้ผัวตาบอดของเธอก็ได้ยิน แต่พี่ทำเอง
ไปดีกว่า ไม่รู้ว่าจะทนอยู่กับไอ้ตาบอดนี่ไปเพื่ออะไร อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เงินก็ไม่มี เป็นภาระอีก เสียเวลาชีวิตชิบหายเลย ถ้าอยู่ไม่ได้ก็จะตายไปเลยนะอีบอด
นุ้ย นุ้ยจะไปไหนแต่เช้าอ่ะ
พี่ปี พี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฉันตกใจหมดเลย
ก็ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่มานั่งรับลมเฉยๆ เออ นุ้ย พี่มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดี ข่าวดีอะไรเหรอพี่
ก็เรื่องดวงตาของพี่ไง ทางบริษัทประกันเนี่ย เขาจะโอนเงินให้พี่อาทิตย์หน้าแล้วนะ นุ้ยกับพี่ก็จะสบายแล้ว เราสองคนน่ะก็จะสบายแล้วนะ นุ้ยก็ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ไม่ต้องออกไปรับจ้างอะไรใครละ
จริงเหรอพี่ แล้วประกันเขาจะให้พี่เท่าไหร่เหรอ
อืม ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ทางประกันน่ะเขาจะให้ค่าทดแทนดวงตาของพี่ข้างละห้าล้านบาท
ห้า ล้าน ตั้งห้าล้านเลยนะพี่ ไม่เท่าไหร่ได้ไงล่ะ สองข้าง ก็สิบล้านเลยอะดิ ฉันดีใจด้วยนะพี่ ต่อไปอ่ะ ถ้าพี่อยากได้อะไร พี่บอกฉันเลยนะ ฉันจะให้พี่ทุกอย่างเลย แต่ทำไม พี่ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยดีใจเลยล่ะ
จริงๆพี่ก็ดีใจนะ แต่ถ้าให้พี่เลือกได้อะ พี่ก็อยากมองเห็นเหมือนคนปกติ พี่อยากเห็นหน้าของนุ้ยเมียพี่ อยากเห็นรอยยิ้มของนุ้ยอีกครั้ง
โถพี่ นี่ไง รอยยิ้มฉัน
ใช่ รอยยิ้มของนุ้ย พี่สัมผัสได้
นี่นุ้ย ถ้าเราได้เงินก้อนนี้มาเนี่ย แล้วก็สบายกันแล้วสิ
จะบ้าเหรอพี่ เงินเยอะขนาดนั้น ฉันจะเอามาได้ยังไงล่ะ พี่ปีมันแค่ตาบอดนะ มันไม่ได้โง่ อีกอย่าง สติมันก็ยังดี มันไม่ได้บ้านะ ทำไมอยู่ๆ มันต้องเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาให้ฉันด้วยล่ะ
แหม นุ้ย ง่ายจะตายไป เธอเป็นเมียเพียงคนเดียวที่ดูแลมันนะ ญาติพี่น้องมันก็ไม่มี แค่เธอวางแผนหลอกล่อให้มันเซ็นให้ แค่นี้ก็ได้แล้ว
แล้วฉันจะทำยังไงให้มันเซ็นล่ะ มันจะไม่สงสัยเอาเหรอ
นุ้ย เธอก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อให้มันเซ็นสิ คุณถนัดอยู่แล้วนี่ มันรักเธอจะตาย ยังไงมันก็เซ็นให้เธออยู่แล้ว
มันก็จริงนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีฉันคนเดียวที่คอยดูแลชีวิตมัน ได้ เดี๋ยวฉันจะหลอกล่อให้มันเซ็นเอกสารเอง ถ้ามันยอมเซ็นยกทรัพย์สินทั้งหมดของมันให้กับเราอะ เราสองคนจะได้เอาเงินก้อนเนี้ยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน
จ้าที่รัก
พี่ปี
นุ้ย มาแล้วเหรอ
นี่ เอกสารใบมอบอำนาจ พี่รีบๆเซ็นให้ฉันนะ ฉันจะได้รีบเอาไปให้ศาล
เอกสารมาแล้วเหรอเนี่ย ไวจังเลยนะ ไหน เดี๋ยวพี่เซ็นให้ แต่เดี๋ยวก่อนนะนุ้ย นุ้ยช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่า หนังสือมอบอำนาจอะ คืออะไรเหรอ
เออ มันก็ เป็นเอกสารที่ จะบอกว่าเวลาพี่ ต้องทำธุรกรรมทางการเงินอะไรอ่ะ มันก็ต้องเซ็นยินยอมผ่านฉันก่อน ก็คือ มรดกของพี่ทั้งหมดอ่ะ จะถูกรักษาไว้โดยกฎหมาย ฉันจะได้เป็นผู้จัดการมรดกให้พี่ด้วยไง
อย่างนี้นี่เองเหรอ พี่ค่อยสบายใจหน่อย มา เอ่อ นุ้ย ช่วยอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรเหรอพี่
ช่วยหยิบทิชชู่ให้พี่หน่อย
ทิชชู่บนโต๊ะเนี่ยเหรอ
ใช่ เอามาให้พี่หน่อย อันนี้คือเครื่องบันทึกเสียง ที่ดีที่สุดในประเทศไทย
คือ มันหมายความว่ายังไงอะพี่
เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟัง นุ้ยจะได้เลิกหายสงสัย
นุ้ย และไอ้บอดผัวเธอล่ะ
ก็อยู่ในห้องนั่นแหละพี่
งั้นก็ดีอะสิ เนี่ย พี่ไม่เจอนุ้ยมาตั้งหลายวันแล้วนะ พี่คิดถึงนุ้ยมากเลย มา มาให้พี่กอดทีนึงวะ
พี่อาร์ต พี่เนี่ยก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ฉันว่าถ้าเราจะทำอะไรกันเนี่ย เราไปทำที่อื่นดีกว่าไหม
พี่ว่าทำที่นี่อะดีแล้ว ไอ้บอดผัวเธออะ มันก็อยู่ข้างบนนู่น มันไม่ได้ยินเสียงของเราสองคนหรอก ให้พี่กอดไปแล้ว
พี่อาร์ต ไม่เอา
ทำไมล่ะนุ้ย ถ้านุ้ยไม่อยากทำกับพี่ที่บ้านหลังเนี่ย นุ้ยก็รีบหลอกไอ้บอดนั่นสิ เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันสองคนไงจ๊ะ
ฉันก็รีบอยู่นะพี่ แต่พี่ก็ต้องรอหน่อยสิ ถ้าเกิดว่าเรารีบมากเกินไปเนี่ย พี่ปีเขาสงสัยขึ้นมา เราอดได้เงินกันพอดีนะ
อืม นุ้ยนี่รอบคอบเหมือนกันนะ สมแล้วที่เป็นชู้รักของพี่ มาไม่พี่เกาะได้เลย
นี่คือเสียงนุ้ยกับไอ้ชายชู้นั่นใช่ไหม ทำไมนุ้ยถึงทำกับพี่แบบนี้อะ ฮะ
พี่ปี คือ ฉันยอมรับนะว่าเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงของฉันจริงๆแล้วเสียงผู้ชายในเนี้ย มันก็เป็นเสียงของพี่อาร์ต พี่ชายฉันเอง แต่ เราสองคน กำลังซ้อมละครกันอยู่อะ
ละครเหรอ เรื่องสวมเขาให้ผัวตาบอดงั้นเหรอ หลักฐานเต็มสองรูหูขนาดนี้ นุ้ยยังจะกล้าปฏิเสธพี่เหรอ นุ้ยคิดว่าพี่โง่ขนาดพี่แยกแยะไม่ออกเลยเหรอ ว่าอันไหนมันชีวิตจริงอ่ะ อันไหนมันละครอ่ะ
พี่ปี คือ คือ พี่ปี ฉันขอโทษนะ พี่ให้อภัยฉันนะ ก็ ก็ไอพี่อาร์ตนั่นน่ะ มันหลอกฉันน่ะ
เธอโทษแต่คนอื่น ไม่เคยโทษตัวเองเลย มันสายเกินไปแล้วเหรอนุ้ย นุ้ยทำกับพี่ขนาดเนี้ย พี่คงให้อภัยเธอไม่ลง
พี่ปี ฉันเพิ่งเคยทำผิดกับพี่แค่ครั้งเดียว พี่ให้อภัยฉันไม่ได้เหรอ พี่คิดดีๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันก็ดูแลพี่มาตลอด ถ้าไม่มีฉันเนี่ย แล้วใครมันจะมาดูแลพี่ ฉันเอง
เฮน
อะไรเนี่ย พี่ปี อีนี่มันใคร
เฮนคือผู้หญิงที่พี่เจอที่ตลาด แล้วเขาก็คอยช่วยเหลือพี่ทุกอย่าง แม้กระทั่งวันที่เธอหนีไปกับชายชู้นั่น และเขาก็เป็นคนแนะนำให้พี่ ใช้เครื่องดักฟังนี่ เพื่อจะเก็บคำโกหกของผู้หญิงอย่างเธอไงล่ะ
อ๋อ ฉันเข้าใจละ ถ้างั้นต่อไปเนี่ย ก็เชิญแก ดูแลไอ้ตาบอดนี่ให้ได้ตลอดชีวิตก็แล้วกันนะ ส่วนฉันจะออกไปหาผัวใหม่ ที่มันตาดีๆ จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระแบบนี้ มันเสียเวลา
เดี๋ยว คิดว่าเธอจะออกไปง่ายๆแบบนี้เหรอ ไม่มีทางหรอก สมบัติที่ฉันให้เธอทั้งหมดฉันขอคืน ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัว แล้วถ้าเธอออกจากบ้านหลังนี้ไป ห้ามกลับมาอีก ฉันไม่อยากได้กลิ่นสาบผู้หญิงชั่วๆแบบเธอ
ได้ ฉันก็ไม่อยากได้มันหรอก เอาคืนไปเลย
ขอบคุณมากๆนะครับเฮน ที่ทำให้ผมตาสว่าง ออกมาจากผู้หญิงชั่วๆแบบนี้ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอนะคะ ขอพี่อย่าท้อ อย่าสิ้นหวังก็พอค่ะ